ในที่สุดก็เจอแล้วตู้เป่าขนน้องหมาน้องแมวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย รับน้ำหนักได้มากถึง 20 กิโลเลยสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราพาลูเกียกับสุชาเนียมาเดินกันที่งาน
สวัส
Pet Expo นะ มีแม่ๆแวะเข้ามาทักทายเราเยอะมากๆเลย จนลูเกียคือทำตัวไม่ถูก panic ไปเลย แล้วบูธที่เราตั้งใจมาวันนี้คือบูธนี้เลย Homerunpet นะ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมสำหรับสัตว์เลี้ยงเลยแหละ คือเห็นรีวิวมาเยอะมากตู้เป่าขนสัตว์เลี้ยง PD 135วันนี้โอกาสดีเลยได้มาลองจับมาลองใช้ของจริงกันที่บูธเลย ตัวตู้มีความจุ 135 ลิตรรองรับสัตว์เลี้ยงขนาดกลางถึงใหญ่ได้เลยนะ ให้หมามีเขาลองเปิดใช้งานเองคือเปิดง่ายมากๆทุกคน เอาจริงๆป้าตู้จริงขนาดใหญ่กว่าที่เราคิดไว้อีก สามารถปรับโหมดการเป่าให้เหมาะกับน้องหมาน้องแมวของเราได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการเป่าขนแบบสบายหรือเป่าขนแบบเร็วสำหรับน้องหมาน้องแมวที่ขนฟูขนหนาหลายชั้น ปรับแรงลมได้4ระดับแถมมีระบบควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะด้วยนะ ช่วยรักษาอุณหภูมิให้คงที่เหมาะกับสัตว์เลี้ยงของเรามากๆเลย แถมตัวเครื่องเขายังติดตั้งโหมดฆ่าเชื้อมาให้แล้วด้วยนะ ที่เรารู้สึกชอบที่สุดของแบรนด์เนี่ยคือการปล่อยประจุไอออนลบนะ ช่วยลดการพันกันของขนและลดไฟฟ้าสถิตด้วย ฟังรีวิวมาตั้งนานถึงเวลาได้ลองใช้จริงแล้ว ที่เลือกลูเกียมา test เนี่ยเพราะเขาเป็นหมาที่ขี้กลัวที่สุดในบ้านเลยสำหรับหมาที่ขี้กลัวแบบลูเกียบอกเลยว่าตู้เนี้ยโอเคนะเสียงเบามากๆลูเกียไม่ตกใจเลยถ้าเพื่อนๆสังเกตในคลิปจะเห็นว่าเขาไม่ได้มีท่าทีกลัวหรืออะไรเขาก็จะเดินสำรวจปกติหรือถ้าน้องหมาบ้านไหน panic เขามีรูให้สอดมือเข้าไปช่วยให้ลูกเราเนี่ยลดอาการ panic ได้ด้วยนะหรือจริงๆจะสอดมือเข้าไปเช็คก็ได้นะว่าขนลูกเราเนี่ยแห้งดีหรือยังอ๋อและที่สำคัญเนี่ยเขามีล้อเลื่อนเพิ่มความสะดวกสบายในการเคลื่อนย้ายด้วยแหละทุกคนสำหรับแม่ๆบ้านไหนที่กลัวมันจะกองแกงไม่ต้องกลัวนะเขาใช้วัสดุ ABS เลยแข็งแรงทนทานมากๆเท่านี้ก็มั่นใจได้แล้วว่าตู้เป่าขนของ Homerunpet เนี่ยเหมาะสมกับบ้านเราจริงๆเลยทำให้เรื่องอาบน้ำเป่าขนเป็นเรื่องง่ายเพื่อนๆว่าไงจัดสักเครื่องเลยดีไหมถูกใจขนาดเนี้ย